สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสมาชิกผมทางช่องของค่ายบังอีนะครับผมคลิปนี้นะมาชม นะเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะเป็นบ่วงดักไก่ป่าหรือครืนดักไก่ป่านะครับผมนะครับคลิปนี้จะเป็น รีวิวเฉพาะ บ่วงเดี่ยวนะบ่วงเดี่ยวแล้วก็ชุดพิเศษก็คือชุดสีน้ำตาลทั้งชุดหรือสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับคุณลูกค้า วันนี้เดี๋ยวมาดูนะฮะรายละเอียดของชุดนี้กันนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆก่อนนะครับผมนะของมีเยอะครับพร้อมส่งนะก็ ประมาณนี้นะของที่ร้านนะฮะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผม นะก็จะมี สีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับผม นะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราสักครู่นะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะมาดูนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับผมแล้วก็จะบอกรายละเอียดของ บ่วงชุดนี้ด้วยนะครับผมนะ บ่วงชุดนี้นะสำหรับต่อไก่ในช่วงฤดูของต่อไก่ป่านะครับผมนะครับ โอเค นะครับเป็นบ่วง ดักไก่นะครับผมเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับผม นะ แบบเดี่ยวชุด31หลักนะครับผม นะ ชุด31หลักนะครับผม นะครับผมชุดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอสักครู่นะครับสักครู่ครับผม โอเค นะครับผมชุดนี้นะครับสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผมคือเป็นงาน เริ่มจากงานผลักเลยนะครับผมงานผลักก็งานผลักสีใบไม้แห้งนะครับผม งานผลักสีใบไม้แห้งนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยสาย ถักหนังนะครับผม นะ N เบอร์70นะครับชุดนี้ N เบอร์70หลักเป็นหลักเหล็กนะ ห่วงตัว S นะครับเป็นห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับผมต่อ สาย PE นะ N ต่อด้วยสาย PE นะครับชุดนี้ นะเป็นงาน N ต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกด้วย นะครับมีตัวล็อกด้วยนะครับคุณลูกค้า N ต่อด้วยสาย PE มีตัวล็อกนะครับผมความยาวของหลัก6นิ้ว6นิ้ว5ถึง7นิ้วนะครับผมแล้วก็ความกว้างของบางของบ่วงอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับผมความกว้างของบ่วงอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับผมนะเป็นงาน N สีน้ำตาลทั้งชุดนะครับผมหรือสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลย นะครับผม จะมี ของชุด15หลักด้วยนะครับผมนะชุด15หลักแล้วก็เป็นของงานชุด31หลักนะครับผมจะมี2ขนาดนะสำหรับบ่วงนะบ่วงยาว ยาวแล้วก็ สั้นนะฮะเป็นชุดสั้นก็จะเป็นชุด15หลักนะยาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นชุดนี้ก็ประมาณ3เมตรนะครับผม นะ นะเป็นชุด31หลักนะครับผม31บ่วง เอ็นเบอร์70นะครับผมนะงานสวยนะงานสวยชัดเจนนะเป็นงานสีน้ำตาลทั้งชุดเลย นะก็ทั้งหมดนี้จะเป็นงานสีน้ำตาลทั้งชุดพร้อมส่ง นะพร้อมส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมจากเมืองตัวเมืองนะครับผมก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมลูกค้าเพียงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้านะ โทรมาแจ้งให้ที่ร้านทราบนะครับแล้วก็สั่งของได้เลยนะของมีพร้อมส่ง นะครับผม สำหรับลูกค้าที่จะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับลูกค้าที่จะปรึกษา เพิ่มเติมให้ติดต่อมานะผมเบอร์ร้านใต้คลิปเลยนะครับผมนะ โอเคนะนี่เป็นงานนะเป็นงานของ ชุดเดี่ยว31หลักสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผม โอเคนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่ผมนะแล้วก็ลูกค้าเดิมผมนะครับผม ฝากด้วยนะครับ โอเคนะครับก็มีทั้งไก่ต่อด้วยนะครับผมใครที่สนใจไก่ต่อนะผมใครที่ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีไก่ต่อนะครับผมก็สามารถ โทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมเพราะมีแบ่งอยู่นะครับช่วงนี้นะครับผม นะ โอเค นะครับงานสวยชัดเจนนะผู้ลูกค้าดูได้เลยนะจาก ที่ผม ถ่ายอยู่นะครับผมลูกค้าดูได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะติดต่อมาได้เลยนะ บ่วง5นิ้วนะครับบ่วง5นิ้วนะครับ หอมลังเก็บเลยนะครับหอมลังเก็บเลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าสนใจติดต่อมานะเบอร์ผมใต้คลิปโทรมาได้เลยนะครับหรือแอดมาทางไลน์ผมได้เป็นเบอร์ติดต่อนั้นเลยนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ